เป็นจั่งใดมื้อนี้คือว่าอันลี่อยู่ในพู้มื้อนี้
เก่าโพดบ่
ก็เมื่อยแหน่มื้อนี้
ว่าแต่ว่าไม้นี่
แต่ไม่ก็
เมื่อยแรงบ่
ที่ได้ตกอยู่วางอยู่ที่ในสองเมตร
ก็ ธรรมดาอยู่
หรือว่าเป็นไข้ไปจัก
อ่า สอง
คือตาสิออกแดงๆ
ไม้นี่สี่เมตรนะไม้เป็นนี่คือว่า
ช่วงเที่ยงเที่ยงมันก็เมื่อยแรงอยู่
โอ้ขออนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อ
หรือว่าเราก็ตัดต่อเอา
เบิ่งขอเบิ่งเออพี่น้องเอ้ย
เฮาก็ปูอีกแค่หนึงปูสองนี่ก็ได้
โดยสบายดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาและต่างประเทศเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel
หรือว่าเพิ่นสิตัดใส่ก็ได้นะแล้วแต่ สร้าง อ่า อ่ามันแสดงว่า สมมุติว่าไล่ทางตัดเอา
มาในมื้อนี้นะพี่น้องเนาะสาวแววก็เดินทางมาหาทางเอื้อยสุดใจอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโดนๆเทื่อได้พ่อเพิ่น
พักผ่อนพักผ่อนซะเนาะ อ่าไล่ทางตัดนี่เด้อ นี่ถ้าบอต้าไล่ทางตัดเนาะ
ได้มาหาทางเอื้อยสุดใจพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือบามือนี่
มันฮอดนี้แม่นบ่
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ
ฮอดนี่ไม้สี่เมตรเนาะ
การเดินทางในมื้อนี้เนาะสาวแววก็มากับอ่าทีมงานคือเก่าบ่าวเวียดบ่าวต้าสามพี่น้องพี่น้องเอ้ยเนาะก็มาหาเอื้อยสุดใจมาเยี่ยมอากงอาการเพิ่นเป็นจังไดเนาะ
สี่เมตรไล่เอาซะ ปล่อยไล่ที่นี่
ดีขึ้นแล้วบ่เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าบ่วงบ่หวานขึ้นหรือลงก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะมาในมื้อนี้ก็เลยมาเยี่ยมมายามถามข่าวๆพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิมา หาหาสร้างเนาะ
แต่ลองคือเบิ่งมันฮอดบ่
มาหาสร้างให้อ้ายสร้างเพิ่นแทกเรื่อง
ชาวคือแต่ละห้อง
มุงเรื่องไม้อันที่สิเกาะเกยออกมาเนาะพี่น้องเนาะ
หัวข้างยาว
ว่าสิเบิดประมาณจักแผ่น
โค้งพ่วงว่าซั่นซะว่าสองเมตรนี่
เบิดเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ
เต้นสี่เมตรนี่พอดีเลยนะ
ก็บ่ฮู้ว่าอ้ายสร้างเพิ่นสิอยู่หรือบ่พี่น้องเอ้ยในมื้อนี้เนาะ
พอดีเลย
ก็สิลอง
ลงไปที่ หน่อยเนาะ
ให้ถ้าพ่อเพิ่นไปนำเบิ่งก่อนว่า
ยับเพื่อสิ
ไอ้สร้างเพิ่นอยู่บ่เนาะถ้าอยู่ก็คือสิอยากมา
สี่เมตรเขาตัดเป็นสองท่อนพอดี
ให้เพิ่นอ่าไล่เรื่องไม้เรื่องหยังเบิดจักแผ่นจักโตเนาะเบิดจักเส้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไล่ แผ่นน้อย
ต่างกระทรวงกระสีนำแหละพี่น้องเอ้ย
ลองเบิ่งเนาะถ้าว่าได้สร้าง
เนาะแต่ ไปหาเอื้อยสุดใจก่อนพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นเนาะ
สร้าง
ไปทักทายสบายดีทั้งเอื้อยสุดใจก่อนว่าอ่าเพิ่นเป็นจังไดอากงอาการเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะดีขึ้นหลายแล้วบ่แสงตาเพิ่นจ้าแจ้งกว่าเก่าแล้วบ่เนาะฉันเฮาก็เข้าไปหาทักทายสบายดีทั้งเอื้อยเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อโตตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแรงกันละพี่น้องผู้ตะเว้นแดงจึงครึ่งอยู่
สร้างไม่คือว่า เขาจะสร้างเพิ่นพูดกับคือว่าแหละการน้ำมันน้ำมัน
ค่อยคำลงแรงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสาวแววสิพาพี่น้องเขาไปทักทายทางบ่เวียบ่ตาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นพากันเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
ว่าเขาได้ขึ้นมาคิดเลย ล้านเนาะบ่ต้าเนาะ สร้างมาขึ้น โอเค
แป้น
ว้าผู้
ขอไม่แป้นบัดนี้ไม่เสร็จนี่
โอ้เนาะ
เฮ็ดนี่เอ้าเนาะ
สบายดีเนาะสบายดีเนาะ
โดยสบายดีเด้ อ
เนาะสบายดีทั้งสาวแววเพิ่นเนาะ
นี่ได้พากันเฮ็ดหยังอยู่คือว่าอ่า
แล้วนี่ไล่เบิ่งไม้นี่สมมติว่าไม้นี่
ไอ้เบิ่งไม้
เอา เอาไม้นี่เนาะหนึ่งแต่ว่าบ่เฮ็ดคู่หนึ่ง
อ่าบ่ต้าเอ้ยไม้ไม้อันนี้นี่เฮาอยากเอาหน้าน้อยกว่านี้ก็ได้นะอันนี้มันหน้า 15อันนี้เฮาเอาหน้า12ก็ได้
สอง สองสามจ้ะไปสามนี่หนึ่งล้านสามแสนห้าสิบพัน
เส้นหนึ่งเท่าไหร่บาทนี่เส้นหนึ่งสองแสนบ่
อ่า
สองแสนสองแสนหาพุ่นได้อ่า
ไม้ตัวนี้นะ
แม่น
แต่ว่า
มันอยากราคาเจ็บเยอะพอตอนนั้นเขาซื้อเฮ็ดรถไถน่ะน่ะน่ะสิบสอง
หน้าสิบสองบ่
แม่น
เส้น
เส้นหนึ่งสองแสนเท่าไหร่วะเพอมันกระโดนแล้วเนาะลืมละ
อ่า อันนี้เบิ่งสิไล่เบิ่งเส้นละแสนห้าเด้อ
เนาะ
อ่าแสนห้าคูณหนึ่งสองสามสามเส้นซะ คูณให้สามก็สี่แสนห้า
สี่แสนห้าแต่
พอดีสี่
สี่
ว่า
แสนห้า
คันว่าเฮาสิเอาสองเส้นผัดย่านมันบ่ถึงเนาะบ่ตาเนาะอ่าสองเส้นแต่ว่าเฮาสิมาตัดนะเพราะว่าไม้มันมีแต่สี่เมตรบัดนี้
สี่แสนห้า สี่แสนห้า แสนห้าอันนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หก
เจ็ดเจ็ดแล้วก็แปดเก้าสิบสิบอันพี่น้องเอ้ยสิบสิบอัน
สิบ ไม้สิบเส้นบัดอันสมมุติว่าเพิ่นปูไปซี่ได้ใช่บ่ตาปูมาทางตัดแบบตามไม้นะเพิ่นสิใช้ไม้กวางคือน้องนาเด้บ่ตาอ่าใช้ไม้กวางมาซี่แล้วปูออกมาไปซี่นะคือปูคืออันใหญ่เพิ่นนั่นนะอ่าเฮาไล่เขาเพิ่มอีกประมาณสามเส้นซั่นซะ
สิบ สิบ
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาให้เพิ่นสิบ่ปูแนวนี้เด้
คูณ
เพิ่นจะปูแบบใหม่เนาะ
แม่นแม่นเพิ่นสิปลูกมาตามเฮือนเลยเพราะอันนี้คือเพิ่นปูไม้แป้นขวงเฮือน
แม่นแม่น
อ่าอันนี้นะ
อ่าตกอยู่ล้านสาม
ล้านสามเฉพาะอ่าไม้เส้น
ล้านสาม
บ่แม่นอ่าเบิ่งเด้อสิบสามคูณให้เฉพาะไม่เช่นนี่อ่าเจ็ดห้าคูณนี่พอดีเก้าแสนเจ็ด
เก้าแสนเจ็ดสิบห้าพัน
สิบห้า เก้าแสนเจ็ดสิบห้าเก้าแสนเจ็ดสิบห้าเนาะพี่น้องเนาะมาบวกให้หนึ่งล้านสามแสนห้าสิบพัน
บัดนี้สังกะสีเด้จะไล่เลยเด้อว่าตาเด้อ
ว่าเก้าแสนห้าเนาะพวกนี้เนาะ
โดย
เก้าแสนห้าบัดนี้มาบวกให้สี่แสนสี่แสนห้าบ่เราตัวนี้มันนะประมาณสี่แสนห้า
โดย
สองล้านเจ็ดแสนห้าสิบพันบัดนี้สังกะสีสังกะสีนี่อ่าสองล้านห้าแสนสองล้านเจ็ดแสนห้าสิบพันสังกะสีนี่ซื้อมาให้น้องสุดเอ้ยน้องนามื้อนั้นน่ะสิบสองฟุตนี่อ่าเท่าใดน้อซื้อมื้อนั้นบ่แม่นซื้อ
ชื่อให้อ่า
ซื้อให้ไผน้อสังกะสีมื้อนั้น
จิบน้องหน้าเลย
นี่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 
เออนี่เนาะแผ่นหนึ่งเท่าใดก็เก้าเก้าสิบบ่หรือว่าแสนพุ่นบ่หรือว่าเท่าใด
เออ อ่า คือว่าเก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าเนาะ
แม่นบ่หรือว่าแปดสิบห้านี่แหละ
อ่าเอาเก้าห้า
จังว่าเนาะ
จำบ่ค่อยได้
คูณ
ไล่สูงเพื่อไว้เอาไล่เก้าสิบห้าไว้
อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคูณสิบแผ่นคูณสิบ
สิบสองแผ่นบ่ตะ เอาไล่ไล่เบิ่ง
แผ่น
อ่าแต่ว่า
เก้าแสนห้าเก้าแสนห้าเก้าแสนห้าอ่าสองล้านเจ็ดแสนห้าสิบพันมาบวกเก้าแสนห้า สามล้านเจ็ดแสนถ้วน
พอดีสามล้านเจ็ดแสนเนาะ
สามล้านเจ็ดแสน
สามล้านเจ็ดแสนถ้วนบัดนี้มาบวกให้ค่าสร้างล้านห้าแสนพอดีห้าล้านสองแสนกีบ
อืม
อันนี้สมมุติซำที่บอต้าไล่ได้
ถ้าเล็กตะปูเล็กแต่ยังอีก
เป็นอันนี้
อ่าเล็กตะปูนี่ไล่จัก
บัดนี้
ปูแปดโลหนึ่ง
ส อ่า
ปูตอกแปดโลหนึ่งตอกลังกะซีโลหนึ่ง
สังกะสี โลหนึ่ง สามโล
สามโล
แต่ว่าอาจจะบ่เบิดเนาะแต่ว่า
โดย
แม่นแต่เผื่อไว้
ไล่มันต้องสามแบบพี่น้องเนาะ
โดย
อ่า หรือว่า ซื้ออย่างละหน่อยก็ได้
คือทั้งทั้งงบทั้งน้ำน่องแววตาได้ได้ได้เท่าไหร่แล้ว
อ่าตัวเพิ่นฝากมาให้ก่อนน่ะประมาณเอ่อสี่ล้านเนาะ
อ่า โดย
อ๋ออ่าอ่าอ่า
แล้วฝากเพิ่มอีกอะประมาณสองล้านนี่แหละ
โอ้คือยังมีเพิ่มเติมอีกอยู่
อืม
แม่นสองล้านสองล้าน
โดยโดยก็คือพ่อเพิ่นเว้าและขาด
สี่ล้านปลายเนาะ
โอ
เรือจังใดก็บอ้กพ่อเพิ่นสินะ
โดยโดยโดยเอา
แม่น
แต่ก็
กะ
อันนี้นะ
กะคือสิพ่ออยู่ดอกเนาะ
แต่ว่าถ้าว่าบ่ต้าได้มานี่ประมาณตกอยู่ห้าล้านปลายบ่
ห้าล้านสองแสน
หาล้านสองแสน้น่า
โอ
แต่
โดยโดย
น่าน่าจะพอ
ว่าบัตรทั้ง บัตรทั้งสร้างเพิ่นไล่นี่บ่ฮู้ว่าสิเท่าใดนะ
โดย
แม่น
ถ้าถามเพิ่นอีกก่อนเดี๋ยวจะว่า
เอารอรอรุ่นเบิ่ง
พอเพิ่นยังไปนํอยู่
เนาะ
พอเพิ่น
อืมเนาะ
มีแต่ว่า
ไปนํสร้างอยู่พี่น้องเอ้ย
อ่าถ้าทางทางเพิ่นขึ้นมาถามเพิ่นเพิ่มเติมอีกว่าทางน้องสุดใจ
บางเทื่อเพิ่นไล่อาจจะแพงกว่านี้หรือว่าถูกกว่านี้ก็ยังบ่รู้เนาะ
อ่า
เราบ่ไหวอีกแล้วเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้จึงได้บ่เวียดคือว่าแนวนั้น
บ่ไหวแล้วเราออกมานั่งแป๊บเดียวแล้วก็ปบเข่าแล้วเมื่อย
โอ
เออวินหัวเราอะ
้
วินหัว
เบาหวานขึ้นนี่บ่จักเนาะ
บ่ไหว ตาแดงนะ
โอ
ยันน้องเพิ่น้เป็นไข้นะพ่อแม่นแหล้วเพราะว่ามันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะ
แม่นๆเนาะ
โอ้ยนั่นแหละ
ว่าคือบอต้าว่าไหนเนาะบอต้าก็นับเอาตามไม้เก่ามันซื่อๆหั้นนะนับเอาตามไม้เก่าทำตามไม้เก่านี่ก็ทำนี่แหละทำที่เห็นนี่แหละ
อืม
อืมก็เบิดอยู่สองล้านห้าแสนบ่แม่นสองห้าล้านสองแสนกีบ
อืม
ยังบ่ได้บวกเล็กตะปูได้
อืม
อ่าเล็กตะปูนี่ก็ไล่แล้วแหละอันดับสองแสนเพราะว่าโลหนึ่งหกสิบห้าพัน
พอดีประมาณอ่าห้าล้านสี่เนาะห้าล้านสี่ห้าล้านห้าเนาะ
โลหนึ่งหกสิบห้า อืมประมาณนี้แหละแต่ว่า อันนี้คือรวมเม็ดเซ็ตค่าสอกค่าสร้างเลยได้พี่น้องเนาะ
อืมๆ
ไล่ค่าสร้างเข้าไปแล้วได้
แต่ก็ถ้ารออ้ายช่างเพิ่นมาไล่เองเพิ่นเนาะผู้เพิ่นเป็นช่าง
อ่าคือได้ยินเสียงปากออมแอมแอมมาอยู่เด้
เพิ่นน่าจะมาแล้วบ่
เรามาพอดีอืม
เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวถ้าถามเพิ่นคักๆก่อนเนาะ
อ่าถามเพิ่นเบิ่งเดี๋ยวก็ต้าไปจอบเบิ่งโทรศัพท์ก่อน
เอ้ยสุดใจก็อากงอาการหนักอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสงสัยเป็นไข้เพราะว่า
ไม่กันพันไปจักลืมใส่แล้วไม่กันพันกัน
อากาศเขาร้อนๆหนาวๆพี่น้องเอ้ยบางมื้อร้อนบางมื้อหนาวอยู่ บางมื้อคือฝนสิตก บางมื้อก็แดดพี่น้องเอ้ยคือมื้อนี้ก็แดดแดดเนาะพี่น้องเอ้ยพู้นแหละทางอ้ายช่างเพิ่นหากำลังมาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวถ้ารอเพิ่นมาก่อนเนาะอ้ายช่างเพิ่นหากนมาเนาะโดยสบายดีอ้าย
เอามาแล้วโดยสบายด
โดยสบายดีเนาะ
ี เนาะ
หากระพบกับพ่ออ้ายช่างเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าทุ่มบ่ได้พบพ่อแต่โดน
เจ้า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 
อ่า ห้องน้ำก็จนแล้วเนาะ
ห้องน้ำก็จนแล้วยังได้พ่อกันอีก
เจ้า
ก็คืออ่ามื้อนี้ก็อยากให้อ้ายไล่เบิ่งเรื่องกระทรงกระสีไม้ปงไม้แป้นเนาะแม่น
เขาเรื่องเลยว่าฉัน เออ
โอ้แมทบ่ได้ถือลงมานำนะ
ว่า
เม็ดใบถือมา
อ๋อ
แมน
น้ำพูนหนึ่งน้องเพิ่นก็มาน้ำพ่อ
บ่ได้ถือแมทลงมาบ่ฮู้ว่าสิว่าจะคือเจ้าสิมาแล้วบ่ได้ถือลงมานำแต่
เออ
โดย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 
ว่าฮู้ก็ถือแมทมานำ
ก็ชาที่ว่า
เอาเอาเอาข้าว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 ๆก่อนจ้ะอ้าย
คร่าวๆเบิ่งได้ซะ ลองแบบไล่ตามอันนี้ซื่อๆ
สังกะสีบ่
แม่น
ทั้งสังกะสีทั้งไม้อ่าเป็นอ่าจำพวกอ่าไม้เนี่ยไม้เส้นไม้หยังอ่าเรื่องคือเรื่องทางหยังให้ไอ้ไล่เบิ่งอ่าสิมีจักเส้นจักอันนี้อันนะลองเบิ่งก่อนนะ
ทั้งไม้แป้น
เปลี่ยนใหม่บ่ซะตอนนี้
ถ้าว่าตัวใดมันอ่าใส่ได้ก็ใส่ไป
ใส่ไปเนาะ
นะถ้าว่าตัวใดมันอ่าพอเปลี่ยนก็เปลี่ยนตัวใดมันพอใส่ก็ใส่อ่าตัวใดมันยังดีก็เอาคือว่าหั่นละ อืมลองเบิ่งเนาะให้อ้ายเพิ่นไล่เบิ่งซะก่อนอ่าว่าสิมีจักเส้นจักแผ่นอ่าโอ้
สองสาม
ผู้ลูกเพิ่นก็ติดติดกับพ่ออยู่เนาะ
อืม
ว้าโต
อ่าตัวเสือมีขี้หน้ามันมาใช่นี่
ใส่สาม
กินหนักหลายดิ
มามามันมันจับละผาก
เอ๊ะเก่าอย่ามันบ่มีได้อันไหลไป
มันมันไล่บ่ได้แม่นบ่
บอกที่แม่นว่าที่บอกพอนั่งนั่งสุดใจก็ได้พอ
บ่มีเม็ดเนาะ
เออ
ชิดแทงให้ไหลชิดไหลเบิ่งว่ามันสิ
โอ
สิตกจังเม็ดนะ
เออ
้ โดยโดย
แม่น
เพราะว่าอยากรู้ว่าสิตกจักแผ่นจักเม็ดเนาะ
ถ้าไหลมันก็ไหลได้อยู่แต่ว่า แม่นเฮาต้องเฮาต้องรู้ว่ามันตกจังเม็ดคือจังเม็ด
พี่น้องเอ้ย เฮาก็ ได้บ่ถือทางอ้ายเพิ่นก็บ่มีแมทว่าบ่ได้ถือแมทมา
แม็ดมาน้ำบ่รู้ว่า
มือถือเม็ดมานำ
เออ
สิมานะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
น้ำพอน้องชุดใจได้บ่มีบ่
ไสแมทมีบ่แมทแมทแทกโอ้
เม็ด บ่มี
ทางพ่อน้องใจก็บ่มีเนาะ
ว่าเอาเขียนเลยเอาบ่ตะ
เออมาว่าบ่
นักนักเอ่อวิจัยสายแมทเฮาโอ้เนาะอ่า
แมทบ่ได้ถือลงมาน้ำบ่รู้ว่าสิมาเนาะบ่รู้มาก็ถือแมทลงมานำ
เออ แม่นห้างแม่นห้างแม่นห้างอยู่นี่แม่นห้างอยู่นี่
พ่อแมทขากันนะ
ๆเออได้อยู่ได้เอา
เอาเวียดถือจับอยู่
อืมได้อยู่ได้อยู่ฮักเอา
แต่ง่ายเพิ่นก็ได้เนาะอะ
ว่าเฮาฮู้อยู่เด้
นี่เนาะพี่น้องบ่มีแมทก็ใส่แมทอันห้างแมทหยังไปก่อนพี่น้องเอ้ย
เอา ฮักเอาแม่นห้างให้อ้ายเพิ่นก่อนอ่า
อู้เนาะแมทบ่มีก็ใครแต่ว่ามีมีแมท
เอา
มัน
เอ่อ
อันห้าง
มีแมทบ่ได้ถือลงมาน้ำบ่รู้
ผม กว้างบ่กว้างไอ้ซ้ำนั่นอ่าคือแมตรหนึ่ง
เออเนาะให้อ้ายเพิ่นแทกเบิ่งพี่น้องเอ้ย
หนึ่ง
หนึ่งเม็ด
เป็นไดบัตรแมตรจำเป็นก็เฮ็ด
สอง
เอาเผื่อไว้เลยซะเนาะ
เหลือสามเมตรแล้วเนาะ
อ่า
อ่าสามเมตร
สามเมตร
อ่าสามเมตร
สามเมตร
อ่าไล่เลยคือสามสิบทั้งรูมนี่ว่า
สาม
หน่อย
ทางนี้สามเมตรสามเมตรนี่ตรงมันก็คือถูก
เมตรเอา
เสนาชิปบอกนาชิปเนาะค้างผาดนี่นี่นี่นาชิปบ่นาชิปถือสามเมตรถือหกโต
เอาเอาไม้อ่า
มันมันบ่มีแนวมีมิกบ่
โอ้ถึงแบตบาต้ามีมิกบ่
เออบอต้ามีมิกบ่ เออ
บ่ได้เตอขึ้นมาเตรียม
บ่ได้เกียมหยังมาอ้ายเราก็ได้เนาะ
เออ
บ่ฮู้ว่า
บ่ได้เตรียมบ่ฮู้ว่า
เออ
พวกน้อง
สิมา
เออ
สิมา
ซะนะ
เออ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 
เพิ่นว่า
ฮู้มาก็เตรียมขึ้นมา
เบิ่งจัดการนี่ที่ไหนก่อนนี่เรื่องอะไรแท้แบบนี้
แต่ว่าคือเรื่องค่าค่ามือได้ซะอ้ายอ้ายเอานำเท่าใด
บอกกันแล้วกับบ่าวต้า
เออร้านหาคือเพิ่นเว้าแม่นบ่
แม่น
โอ้เพิ่นว่ายังบ่มีอันแนวจดแนวแต้มเนาะถ้าให้ถ้าพ่อเพิ่นไปเอาก่อนพี่น้องเอ้ยพู้
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่ากะก็บ่ได้เนาะ
กะบ่ถูกดอกกา
เออ
กะบ่ถูกกะบ่ถูกเลย
หากามาเห็นอ้ายสร้างเพิ่นสองเทื่อพี่น้องเอ้ยตั้งแต่มา
แม่น
ตั้งแต่เฮ็ดห้องน้ำเนาะ
สองสามสี่
สี่เมตรครึ่งบ่
ห้าเนี่ย
เอ้าสบายดีเด้อทั้งนั้น
อ้อทางอ้ายเพิ่นไล่
จ้าจ้าจ้า
โดยสบายด
เอาสบายดี
โดยโดยโดียสบายดีบอต้าอยู่เทิงพี่แหละบอต้า
เนาะ โดย
อ่าโถ่
อ่าทุ
เอาฉันยาวไล่
พอ
จดตามนี่แหละเดี๋ยวสิไปช่างมาสิดอก
สิได้สั่งถูกเนาะซื้อ
ครับ
แมนแมนแมน
ถูกพี่น้องเอ้ย
คือปลูกพืชเนาะ
ปูพื้นมันมีจักแผ่นจักแผ่นปูนี่สิปูร่วมเก่าบ่อ้ายหรือว่าสิตัดสิบัดนี้
ตัดเด้อ
ตัดเนาะ
ตัดตัดแม่น
อันนี้มันปูแป้นบ่ถูกเนาะ
แม่นเม็ดเรียงใหญ่เพิ่นก็เพิ่นก็ยังตัดมา
อันนี้อันนี้นี่คือปูปูแป้นควงควงเทียงควงเฮือนเนาะอันเนาะ
แม่น
อ่า
ปลูกพืชยาวจักเมตรสามเมตร
ไม้แป้นนี่สี่เมตรไอ้ไม้แป้นนะ
สามเมตรบ่มีเนาะมันจะสี่
บ่มีแต่สี่
มีแต่สี
อืม
สามนี่ต้องได้ตัดหรือว่า
เก้าเมตรห้าแผ่นสองเมตร
ชาวาชาวาย้อนตัวนี้เข้าไปเลย
สิบ
อ้ายเดี๋ยวเราขอขึ้นไปหน่อยเด้อ
อ่าชาวา
เอาครับขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
อ่า
ชาวาย้อนตัวนี้เข้าไปเลยแม่นแม่น
ว่าสิขึ้นไปหาทางเอื้อยสุดใจเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นได้สองท่อน
อืม
สี่เมตรนะชาวาย้อนนั่นว่าทางชันมันเข้าไปสองเมตรนะ
เอื้อยสุดใจ
เอาเอาเอาง่ายๆคือแบบว่า
เอื้อยสุดใจอยู่
ย้อนเข้าไปให้
ในในนี่บ่
อืมย้อนเข้าไป
ไม่เส้น
เนาะ
เด้อโอ้ยสบายดีเด้อ
เส้นหนึ่งให้ได้สองท่อน
โดยเจ้าสบายดี
เป็นจั่งใดมื้อนี้คือว่าอันลี่อยู่ในพู้มื้อนี้
เออย้อนเข้าไปมันสิบ่ตกโพดบ่
ก็
ผมว่าแต่ว่าไม่
เมื่อยแหน่มื้อนี้
ครับ
นี่
เมื่อยแรงบ่
มันก็ ที่ได้ตกอยู่วาง
ก็
อยู่ที่เมตรสองเมตร
ธรรมดาอยู่
หรือว่าเป็นไข้ไปจัก
อ่า สอง
คือตาสิออกแดงๆ
ไม่นี่สี่เมตรนะไม่เป็นคือว่า
ช่วงเที่ยงเที่ยงมันก็เมื่อยแรงอยู่
โอ้ขออนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อ
หรือว่าเขาก็ตัดต่อเอาทำไม
เบิ่งขอเบิ่งเออพี่น้องเอ้ยร้อนเด้พี่น้องเอ้ย
ย้อนเขา
ถือว่าร้อนอยู่เดะเนาะจะว่าไข้ขึ้นไปจักเนาะ
ย้อนเอามันกับจ้อโพด เนาะจ้อโพด
เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลง
สามเมตรเอาเนาะ
สามเมตร
เอาทำเก้านี่แหละ
สองสามมื้อหลังนี่ฝนตกมามื้อนี้แดดจัดอีกแล้วพี่
เก้าสาม
คือรถบ่ต้าก็จะได้อยู่
น้องเอ้ย จั่งใดเนาะ
ปรับตัวนำบ่ทัน
ไม่น้ำน้องว่าต้าเนาะ
เออปรับตัวนำบ่ทันเอื้อยเพิ่นน่ะแม่นความเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะสิได้กินข้าวกินน้ำแซ่บอยู่บ่
เอาว่าทั้งอ่า ทั้งโค้งหลังคาเนี่ยก็ต้องได้ไปรถพอเฒ่าว่าต้าคือเก่า
โดยก็
แม่นหารถทับพ่อเพิ่นนั่นแหละมัน
แซ่บอยู่
โอ้บ่บงบ่หวานได้ตรวจเบิ่งแหน่
ยาว
ไปไปบุกแน่
มันแก่ง่าย
มื้อนี้บ่
สังกะสียาวจะปกจะพุดเจ้าจดใส่รถเด้อ
บ่ได้ตรวจจ้ะมื้อนี้ก็
อืมย้านว่าเบาหวานขึ้นอีกเนาะ
อ่าเดี๋ยวเฮาสิ เอาตามเจ้าจดนั่นแหละแล้วก็สิ
รอหัวปลอให้กว่าก็ฮอกกระ
อือแล้วมื้อ
ก็สิโทรสั่งเอาเลย
แตอยู่ในสวน เราเป็นยังไงอาการเมื่อยครับบ่
จนลงมาแต่
ฮะ
อืม
ห้านบ่ได้เลย
หน่อยเมื่อยแห้งเนาะ
รอแต่หัวออกมาแล้ว
โดย
โอ้ยเดี๋ยวไปลองเลย
ก็ได้
อาการก็
บ่ไหวแล้ว
หนักอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าปรับอากาศบ่ทันเนาะ
เนาะ
เป็นไข้เป็นหยังไปแหละ เพราะว่าร่างกายทั้งเอื้อยเพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงเนาะเพิ่นว่าเจออากาศเปลี่ยนแปลงอีกพี่น้องเอ้ย
เบิกขึ้นเรื่องขึ้นช่องปัด
เสาหา
อืมเป็นยังไงเราหัวบ่รออยู่
จะได้แนวกินแลงนี่มีแล้วบ่
อ่าโธ่เมื่อย
หาแผ่นแบบตัดเนาะ
โดย
โอ้บ่ไหวแล้ว
ไม่เพื่อตัดแล้วเหรอวะ
อ่า
แนวกินแลงมีเริ่มเป็นมื้อนี้ทางเอื้อยสุดใจว่าเนาะ
อาการ
ไม่สำเร็จ
กำเริบ
แม่นไม่สำเร็จรูป
ที่เลาะ
อืม
บ่ไปน้องเอ้ยโอ
หรือว่าหรือ้ว่า
มีสังกะสีนี่สังกะสีนี่ก็รวมถึงเนาะเพราะว่า
พี่น้องเนาะพื้นที่ก็เต็มพี่น้องเอ้ย
โดยโดยแต่ว่ามีแต่
โอ้เนาะคือแหละเอากงอากาศเอื้อชุดใจกะ
สังกะสีนี่ยาว
คือชุดลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอเคโอเค
สิบแผ่น
สิบ่ได้ไปหาหมุงหาหมอมาอีกบ่เนาะ
เอาอยู่บ้านน้องคือใจอยู่
ถูกต้อง
อ่า
พี่น้องเอ้ยจังใดก็ให้เพิ่นดีเพิ่นเซาไวๆเนาะสู้ๆเด้
ห้องห้องห้องน้ำน่ะจักจักจักเมตร
เออ
อเนาะ
อันนั้นสิบสองฟุตได้น่ะ
เออเออ
อากาศก็ปรับนำบ่ทันพี่น้องเอ้ย้
โอ แสดงว่าได้เนาะเอาเอายาวอยู่ห้องน้ำได้เนาะ
พอแล้วก็เนาะ ห้องนงห้องน้ำได้ใช้แล้วบ่
อ่าได้ได้
โดยใช้แล้ว
โอ้เป็นจังได
อ่า
ก็ใช้สบายอยู่
แผ่นปูพื้น
โอ้สบงสบายเนาะอาบน้องอาบน้ำก็สบายเนาะ
ยาวสามเมตรตัดมาแผ่นเอาปูลงยาว
โดย
ทั้งอันโจกน้ำก็นะเพราะมันโจก
เอา วันนี้ปูตัดมาที่บัดนี้
เข้าไปตลอดได้เนาะ
อ่าเสาหาแผ่น
โดย
เพื่ออาบน้ำแล้ว
เอา
เป็นเช้าหาแผ่นคือบวกพืช
อ่ากับ กระติกเอ้ยกระถางอันที่ว่าข่อยซื้อมาให้น่ะ
โอ้ยถือว่า มามุกที่บอต้าว่าว่าหาล้านนี่ว้ายอาจจะแลน
ใช้ได้ประมาณจักมื้อ
อืมนี่ก็
ขึ้นจวดหลายแนวอยู่
แม่นแม่นแม่น
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
พ่อเพิ่นตักน้ำเข้าก็
ใส่แล้วพอบอกปัดลมผมบอก
ฮะ
ปัดลมผมบอก
โอ้เนาะมันมันต้องมีเหรอวะบ่
มีปัดลมเลยเนาะ
แม่น
ตักข้าวคุมื้อเลยบ่
บ่บ่บ่
โดย
มันมันต้องมี
อ๋อ
แต่
ไหน
เพราะว่า
มันก็
แต่ลบ
สามแผ่น
ก็คือสิได้หลายมื้ออยู่ ถ้าว่ามันเป็น
เพราะว่ามันก็ใหญ่เติบอยู่เนาะ
แม่นบ่
โดย
สามสี่มันได้
อืม
สี่แผ่นนะ
เนาะ
สี่แผ่น
พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็อะทำนี่เนาะให้ทางเอื้อยชุดใจเพิ่นพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ย
ว่า สามแผ่นก็น่าจะอยู่ว่าได้เพราะว่า ทางนี้มีแต่ห้าเมตรเด้
พักผ่อนหลายๆเนาะจึงมีเหือมีแฮงกลับมาอีกครั้งพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่าอ่าเรื่องมาหาน้องเชียตัดเด้
จังใดก็ให้เอื้อยชุดใจดีเศร้าไวๆเด้
เอาเอาสามแผ่น
สามแผ่น
อเนาะก็สิบ่ได้รบกวนเอื้อยชุดใจเพิ่นสิให้เพิ่นนอนพักผ่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าสามแปด
สบายดีเด้อเอื้อยเด้อ
แปด
โดยเจ้า
สบาย
เหมา
สบาย
ดีเนาะ
รวมเลย
ดี
ดีเศร้าไวๆพี่น้องเอ้ยให้เอื้อยเพิ่นพักผ่อนอะพักผ่อนก่อนเนาะ
รวมเลยแต่ละคุ้มราคานี่ บอต้าต้องได้
เพราะว่าทาง
โดย
ไปถามน้ำห้าที่เป็นสกอน
เอื้อยเพิ่นเมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะเพิ่นก็
เพราะว่า มันจวดขึ้นนะ
เป็นตลอด
นี่เด้อตะปู
ตะปู
อืม
แม่น
อ่าเอาเอาปูอย่างแน่มันจังถือ
ทางเอื้อยเพิ่นไล่อยู่เนาะ เด้ออุปหางเด้อขอ
ปู
โดย
ลงก่อน
ปูสิบ
อูซิป
เดี๋ยวตะปูสิบ
สิบ
หนึ่งโลบ่
หนึ่งโล
หนึ่งโล
อืม
อ่าหนึ่งโล
ปูแปดสองสามโลแล้วตะปูแปดเนาะ
ปูแปด
กูแปดสามโลบ่
มันเป็นไงนะปูตอกผืนมันพร้อมเลยเนาะ
เลย
อ่า เอาเอาเอาแต่ช่างได้
สาม
สร้างไว้ได้ใดกันนะนะเนาะ
อ่า สามโล
สามโลตกสังกะสีได้บาทนี่
แม่น ปูตอกสังกะสี คือยังอยู่ตะปูตอกสังกะสี
โอ้ยังอยู่บ่
ยังเนาะห้าคูณสิบห้ายาวสามเมตรหนึ่งเส้น
โอ้ยแล้วพี่น้องกล้องก็ดึกๆเนาะ
แม่น
เอาใส่เอาเอาหนึ่งเส้นหนึ่งบ่อน
เรียกมัน เรียกมันนี่ครับ
โอ้ทางนั้นเอาอันเก่า
โอ้คือชุคือชุดนั้นยังใช้ได้อยู่
เรียก มันน่ามันมัน
โอเคโอเคเนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะใส่ไม้ตั้งกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย
ว่าคุยกัน อ่ะมีมีแต่ว่าจีกให้เฮาตามนี่แหละอ่าเดี๋ยวเฮาจีกไปสั่งเพิ่นตามนี้
ครับ
มันขาดมันเหลือมันบ่พอจังใดก็จังว่ากันแล้วพี่น้องเนาะ
เนาะ
ไล่น้ำกันเลยเดิ
มันอ่าจำเป็นแน่นอนบ่ตาเนาะ
อ่า
จำเป็นนะตอนนั้นแหละที่มันลืมก็มีเนาะ
เออกะบ่ว่ากันน่ะนะ
แม่น
เฮาใหม่ๆยังบ่ทันเฮายังบ่ทันได้ใส่ง่ายใส่งานแม่น
มีแต่ มันบ่พอก็หามาใช้ไหม
เออก็คือว่าแหละทั้งก็คืออ้ายเพิ่นไล่มานั่นล่ะเนาะอ่าทั้งหมดทั้งมวลก็แป้นน่ะ28แผ่น
โด ก็แปดแผ่น
ไม่ลงไล่เบิ่งดูบ่ตามีจักแผ่นมีจักเส้นบ่
เป็นได้บ่ต้าอ่านให้ฟังอยู่เนาะ
เย็บบาทนี่ เอาแต่อยากให้คอยไล่คอยอันนี้ก็จับให้คอยละบาทนี่เนาะ มา ยืนน้ำกันก่อนอ่ะยันบ่พิษ อ่า อันนี้หนึ่งเส้นเนาะ
แม่น
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามอ่าสิบสามสิบสามนี่
รุ่นนับนิ้ว
สี่สิบแปด
สี่สิบเนาะสี
สี่สิบ่แปด
สิบสี่สิบแปดแผ่น
โอ้
อ่าสาวสาม
รวมหมด
สี่แปด
แปด
สี่สิบแปดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ด
เซน
พอดีปัญหา11 แผ่นบ่
แม่ ไหลแปด
ห้าสิบเอ็ดแผ่น
โอ้
แป้นเศร้าแปดอ่า
อ่า
ไม่เส้นจักเส้น
เอานับมารวมหมดเลยเลย
โอ้ เจ้าแบบบ่แยกไม่เส้นไม่แป้นเลยเดี๋ยว
โอ้
อ่า
นี้
แย่เลย
อ่า ไม่เช่น
โอ้ เนาะ
ไม่เส้นอ่าจักไม่เส้นไม่บ่เส้นนี่ไม่เส้นนี่หก
อืม
อันนี้ก็ไม่เส้นอ่าสามไม่เส้นสามเพราะว่า
อืม
หกสิบสอง
อ่านี่
สอง
สิบสองสิบสามเส้น
เนาะ แม่นแม่นมีแต่ว่าไปถามราคาบาทนี้เนาะ
จ้ะ
โดยโดยเอาก็คือ
สิตกอยู่ราคาเท่าใด
อ่าสิเบิดเท่าใด
ใช้ฮู้แล้วล่ะเนาะ
แต่ละเส้นเนาะ
อ่าขอบมุกขอบใจทั้งอ้ายและหลายๆฉันเนาะ
ปอโท มีอยู่หมุ่งห้าหกล้าน
มองอยู่หาบ้าน
เอาเพราะว่าบาวต้าไล่นี่บ่ได้หลายซำนี้เด้
เออ
ไล่ตามไม่เก่าบัดนี้บัดนี้เพิ่นสิปูแป้นอันนี้มันต้องได้ใส่อันนี้ใหม่เด้
ต้องได้ใส่ใหม่
อืม
อันนี้เพิ่นปูเฮ็ดแบบอุตุอตะแบบ
อืม
บ่แม่นสร้างนะ
อ่าเนาะ
หมอเพิ่นเอา
อ่
พี่น้องเอ้ย
เล่าล้างเต่ามันมา
า
แต่ว่ามาลุ้นกันเนาะไล่เบิดทั้งมวลทั้งมวลนี่สิตกอยู่จักล้านเนาะ
อ่าตกอยู่จากล้านแล้วก็สิบอกทางเฒ่าพ่อเพิ่นบาดนี้เนาะ
เออว่าเงินที่ว่าเพิ่นฝากมาสิพอหรือบ่พอเนาะ
อ่าอ่าก็คือว่าแน่เนาะใครแน่แต่ว่าทาง
พอเพิ่นก็
ผู้เพิ่นซอยเพิ่นก็บ่ได้แบบว่า
พาว
ยุ่งยากอิหยังแล้วก็
แม่น
อิหยังดอกพี่น้องก็ขอเพียงแต่ว่า
เพราะว่าทั้งพ่อเพิ่นบอกว่าก็เพียงแต่ว่าให้ไปแล้วคือว่าดีใจที่สุดเพิ่นว่าได้บุญแล้วเพิ่นว่า
แม่ เพิ่นนะได้บุญเพิ่นว่าเพิ่นให้ตั้งแต่มือเพิ่นให้เรื่องได้บุญนะเพิ่นน่ะบัดนี้นะแล้วแต่ชุมลูกสิเฮ็ดขาดเหลือจังใดก็อ่าทางน้องแววตาเนาะประสานงานกับพ่อเพิ่น
แม่น แม่น โดยแม่นแล้วเนาะพี่น้อง
อ่าก็สาธุเนาะขอบมุกขอบใจเพิ่น
สาธุ
อ่า
หลายๆพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าเร่งให้แน่เด้อ
จ้า จ้าจ้าจ้า
อืมเพื่อนน่ะแล้วแหละ
ยังประมาณสองวัน
ยังฮะ
ยังประมาณสองสามวันนี่แหละก็แล้ว
โอ้สองสามมื้อ้
โอ สรุปว่าอ้ายเพิ่นก็สิแล้วงานตัวนั้นแหละเนาะ
ก็คือสิแล้วอยู่ อืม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 
ที่แล้วแหละ
คือสิว่าอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยบัดนี้
อ่าคือสิไวอยู่
จะ
เพราะว่ามาแต่ละเทื่อบ่พออ้ายสร้างเพิ่นเลยห้องน้ำก็เห็นแต่ผลงานเพิ่นปะไว้
แม่นแม่น คำเนี่ยจะลงมาเพราะแล้วก็ไอ้สร้างนะชื่อไอ้สร้างก็
อีเคน
ไอ้สร้างเคนเออสิได้แบบสร้างเคนสินะเออสิได้จื้อถือบ่จดไว้ก่อนบ่ตะ
เออเนาะ เออ อย่าลืมซื้ออ้ายเพิ่นเนาะ
ก็ว่าคำข้ามจะได้ลงมาเนาะ
อ่า
อื ม
โหเรียกมันก็เข้ากัน
อ่า
เล่งทั้งนั้นเลยอยากจะให้มันแล้วไว้ไว้
ผู้ทางนั้นก็เนาะพี่น้องไปลักต่อยของม่วงเพิ่นแหละ
สร้างเทน
อืมจะให้แล้ว ครับเพื่อว่าเพิ่นจะขึ้นเดือนหกนี้
โอเค โอ
อืมเพิ่นอยากให้ทันเดือนหก
้
อืมให้ทันเดือนหก
เนาะ
อ่าเนาะก็มีแต่ว่าที่ไล่เบิ่งในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเรื่องอ่าชื่อไม้ชื่อหยังที่นะครับ
เขาก็สิไปถามทางร้านขายไม้เพิ่นเนาะ
แม่นถามเบิ่งราคุมราคาอหยังเรียบร้อยก็จังสิแจ้งกับพ่อแม่พี่น้อง FC ฮู้นำกันอีกแล้วก็จังสิจวดเข้ามาบาดนี้หั้นนะ
อยากเอามาบัดที่เดียวเลยเนาะ
อ่า แม่นแม่นแต่ว่า เออ เงินค่าของนอกของน้ำก็เป๊ะดี
เท่แหละ
อ่าเนาะ
เลยเนาะ
ขอบใจขอบใจหลาย
โดยโดยโดย
โดย
ขอบใจ
โดย
ขอบใจเช่นกันเนาะอยู่ดีมีแฮง
หลาย
อ่าถือว่าสำเร็จเนาะ
อ้ายเพิ่นก็ได้
ผมขอบใจหลายอยู่ดีไม่แห้ง
มีแต่เท่าพ่อเพิ่นจะเคลียร์ดินลงก็เคลียร์บาดนี้เพราะว่าถมทำ
แม่น
จ้ะ
นั่นแหละ แต่มาอยากเคลียร์ให้มัน
จ้ะ กำลังจิตใดที่มาโทมให้เพิ่นอยู่
อื
เมื่อวาน
เออ
ม
อยากนั่นที่มาโทมให้เพิ่นอยู่
อืมอืม โดยโดยเอาขอบใจอ้ายหลายเด้อโดย
เอาได้ขอบใจจ้า
โอ้
โดยโดย
สบาย
ยสบาย
โดย
ดี
ดี
มาเนาะ
เนาะสบายดีขอบใจ
สบายดีจ้า
อ่า
หลายๆอ้ายเอ้ย
เนาะคนลาวพี่น้องประมาณนี้ได้แต่คนลาวเนาะจับมือ
เออ
แล้ว
อ่า นี่ขอคืนบัดนี้
จะ จะ
อ่า อยู่ดีมีแห้งเนาะอ่า
บดีมีแห้งเมื่อทุกคนทุกคนเดินทางปลอดภัย
โดย
เลย
เด้
โดย
เนาะขอบใจหลายๆเนาะ
อ
อ่าไปเดี๋ยวไปเอาอันนี้ให้น้องชุดใจ
ครับ
อ่าเลยเนาะ
ก่อนเนาะเบิ่งเบิ่ง อ่าโถ
ทางเอื้อยจิตใจเพิ่นก็เมื่อยให้หลายมื้อนี้ เมื่อยแฮงอาการทรุดลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทางวัดตาได้อย่างเด้มาฝากมาตอนทางเอื้อยสุดใจเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะทางของนุ่งของน้ำก็ถือว่า โอเคเพิ่นว่าเนาะใส่แล้วเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสาวแววอาสิเข้าไปเบิ่งน้องกันพี่น้องเอ้ยเนาะน้ำในเพิ่นเต็มจะรู้จะรอคักอยู่บ่เนาะเป็นจังไดทางบ่ได้สอดบ่ได้หัวบ่เนาะเพราะว่าบ่ได้โตงน้ำเบิ่งก็แต่ซื้อมาแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อน โอ้เนาะพี่น้องจะได้ขอเปิดแพทก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะถังหน้าเพิ่นก็บ่ได้สอดบ่ได้หัวพี่น้องเอ้ยถือว่า โอเคเนาะตอนแรกคือคือน้ำยันทางสอดทางหัวแน่พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าทางทางก็บ่ได้สอดบ่ได้หัวก็ดีมุกดีใจหลายๆพี่น้องเอ้ยก็คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแรงแล้วมืดแล้วพี่น้องเอ้ยเผื่อมือฮอดบ้านฮอดเฮือนก็ค่ำพี่น้องเอ้ย <laughs> หนึ่งทุ่มสองทุ่มเนาะเมื่อฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าระยะทางก็ไกลพอสมควร
อ่าน้องละ
ผู้ว่า
อ่ะหามันมันเผาอ่ะ
บ่ต้าแจกอ่าผลไม้แล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เนาะ
อ่า
โอ้ เนาะพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้เด้อก็จังไดก็ขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมมาฟังคลิป
มาน้ำพอได้ผู้หน้าบ่ชื่อหมูมาต้อนนะ
แล้วก็เบิ่งโฆษณาให้บ่กดข้ามโฆษณาสาวแววเนาะให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็สิขออำลาไปแล้วพี่น้องเอ้ย สาวแววก็ได้เนาะสิขอ
เอาพักผ่อนพักผ่อน
ลาเมื่ออีกพี่น้องเอ้ยค่ะว่ามันยังเว้นอยู่ก็สิได้แวะเฮือนเอื้อเทืองเพิ่นอีกเนาะ
ไว้ กลับก่อนบัดนี้ค่ำแล้ว
คำว่าคำมืดแห้งแล้วก็สิบ่ได้แวะพี่น้องเอ้ยจึงได้คลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะ
ไล่ให้ฟัง
ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อทางพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมมาฟังคลิปให้สาวแววเนาะแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้บ่กดข้ามโฆษณาเป็นกำลังใจให้สาวแววมาโดยตลอดเนาะ
ลูกเบิ่งชมน้ำกันอีกทีนึง มีแต่ว่าขอบมุกขอบใจขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อเพิ่นหลายๆเนาะที่
ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าบ่นัวหัวบ่ม่วนพี่น้องเฮ็ดสิ่งใดการใดบ่ถึกมุกถึกใจเนาะ
อ่าชดช่วยกับครอบครัวน้องสุดใจ ให้ได้อ่าเคลียร์ นั่งลิ้นเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะขอให้บุญคำนำสู่พ่อเพิ่น
พี่น้องเอ้ยจึงได้คลิปนี้ก็ขอกราบคำว่าสบายด
ไปมาทางใดตลอด
ี สบายดีพบพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะจะดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยเนาะบ๊ายบาย
เจ้าคุ้มครองขอเพิ่นเด้ อเนาะ ขอมีเงินทองก็ขอให้ได้ทอง